มันกลางเดือนแล้วพี่น้อง นี่ละ ก็โอเค มันฮ้อนอยู่ <laughs> เดี๋ยวเปิดพัดลมก่อนพี่น้อง <laughs> ไล่ความฮ้อน มีแต่ผักอย่างเดียวครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พัดลมเป่าให้มันเย็นจักหน่อยก่อนพี่น้อง <laughs> วันที่ 15 ครับพี่น้อง กลางเดือนพอดี เป่าให้มันเย็นจักหน่อยก่อน ก็อยากกินอุ่นๆ อยู่ดอกว่า แต่ว่าเป่าให้มันเย็นจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ พออุ่นๆ นี่ล่ะ วันที่ 15 เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อ 16 ลุ้นกันอยู่พี่น้องเอ้ย มา มา มาครับ ของผมนี่ประจำอยู่แล้วครับ เรื่องแบบนี้ อาหารแบบนี้ อิ่มแล้วก็นอนหลับล่ะพี่น้องเนาะ แต่มันบ่อิ่มมันนอนบ่หลับอีหลีพี่น้องเด้ <laughs> เนาะ กินอิ่มก็นอนหลับครับพี่น้อง ถ้าบ่อิ่มนะ โอ้ย มันตะหงุดตะหงิดเด้อพี่น้องเด้อ สิบอกให้ นอนบ่หลับอีหลี ใส่ผักคะน้าครับพี่น้อง แต่บ่มีไข่บ่มีหยังดอก บ่มีเนื้อบ่มีหยัง มีแต่ผักส่ำนี้แหละ เดี๋ยวเป่าให้มันเย็นจักหน่อยก่อนพี่น้อง <laughs> มันฮ้อนโพดเนาะ ลองชิมเบิ่ง เอา น่าสิเย็นละมั้งเนาะ เอา โอเคนะผมว่า เข้าท่าอยู่พี่น้อง <laughs> พุ้นน่ะ เนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ มีส่ำนี้ก็กินส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็สู้ๆ กันไปครับพี่น้อง อ่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 15 แล้ว มื้อวันที่ 16 ลุ้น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 พี่น้อง สวัสดีครับ